ผมอยากจะเรียน เตือนให้ พี่น้องประชาประชาชนชาวไทยทราบนะครับว่า ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่เจรจาเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ย ให้ประสบความสำเร็จภายในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดปัญหาต่อการส่งออกของไทยเนี่ยค่อนข้างจะมากครับ เพราะว่าสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยที่ผลิตเหมือนกันเนี่ยนะครับในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งภาษีต่ำกว่าเราเนี่ย มันจะทำให้สินค้าที่ผลิตในไทยเนี่ยซึ่งราคาจะแพงกว่าขายไม่ได้เลยครับ แล้วผม จะให้ดูนะครับ สินค้าที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยนะครับ เวลานี้เนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าในยี่สิบรายการแรกนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูสิบรายการ ที่สำคัญที่สุดนะ นะครับทีละรายการเราจะพบอย่างนี้ครับ รายการที่หนึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบ นะครับส่งออกเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาทนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบเนี่ยมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่ไทยคิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโรงงานซึ่งเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็ย่อมจะมีการลงทุนในประเทศอาเซียนอื่น ที่เป็นคู่แข่งของเราด้วยนะครับ อันดับที่สองเนี่ยผลิตภัณฑ์ยาง ไอ้ตรงนี้นะครับของไทยเนี่ยอาจจะมี จุดแข็ง ได้มากเป็นพิเศษเนื่องจากเรามียางพาราแต่อย่าลืมนะครับ มาเลเซียอินโดนีเซียก็มียางพาราด้วย อันดับที่สามครับเครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบ อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เหลือบ่ากว่าแรงที่ประเทศอื่นเนี่ยในละแวกนี้เนี่ยจะสามารถจะผลิตขึ้นมาแล้วส่งไปที่อเมริกาได้ อันดับที่สี่ครับเครื่องโทรสารโทรศัพท์อุปกรณ์และส่วนประกอบทำนองเดียวกันครับ ผมไล่ไปอันดับที่หกนะครับเครื่องจักรกลส่วนประกอบ หม้อแปลงไฟฟ้ารถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์ เครื่องไฟฟ้าและส่วนประกอบอื่นแล้วก็อุปกรณ์กึ่งตัวนำทรานซิสเตอร์และไดโอด ทั้งหมดนี้ครับ มันเป็นเทคโนโลยีต่างประเทศทั้งนั้นเลยซึ่ง ในความเห็นของผมเนี่ยนะครับย่อมมีการแข่งขันเนี่ยจากประเทศ เพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งนั้นเอง อยู่อาจจะมีอยู่รายการเดียวครับคืออันดับที่ห้านะครับซึ่งเป็น อัญมณีและเครื่องประดับ ซึ่งตรงนี้นะครับไทยอาจจะมี วัตถุดิบแล้วก็มีความชำนาญเนี่ยสูงกว่าคนอื่น อยู่บ้างแต่อันนี้นะครับเป็นยอดขายไปที่สหรัฐเนี่ยนะครับ แค่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีที่รัฐบาลไม่สามารถจะเจรจาให้ลดอัตราภาษี ส่งออกสินค้าไทยไปสหรัฐมา เทียบเคียงกับประเทศคู่แข่งของเราได้นั้นเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะลำบากครับ มันจะเข้าโมเดลที่ดร.อัด ได้เคยใช้คำไว้นะครับว่ามันจะเป็นเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าอดมื้อกินมื้อครับ